จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีมีนบ้าง ให้ไพ่ช่วยนำทางให้คุณนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Aileen Third Eye นะคะ คลิปนี้สำหรับชาวราศีมีนประจำเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง สิ่งที่เห็นนะคะ คือเห็นคนที่เขาเนี่ยอยากที่จะเคียงข้างคุณค่ะ อยากจะดูแลคุณ อยากจะช่วยเหลือคุณนะคะ อาจจะเป็นคนรักหรือว่าคนในครอบครัวหรือคนที่ใกล้ชิดกับคุณก็ได้นะคะ คนคนนี้เขาอยากจะช่วยเหลือคุณจริงๆ เขาเป็นห่วงคุณจริงๆนะคะ ก็เป็นพลังงานที่ การใช้ความอ่อนโยนอ่อนหวานนะคะ เพื่อเข้ามาพูดคุยกับคุณเจรจากับคุณ หรือว่าเป็นเรื่องของมีคนคนหนึ่งที่อยาก support คุณนะคะ ในเรื่องของตัวตนของคุณค่ะ ตอนนี้คุณรู้สึกว่าตัวเอง happy มาก คุณพยายาม มีงานสังสรรค์นะคะ บางคนอาจจะเจอเพื่อนฝูง เจอคนรู้จักเยอะมากขึ้นในช่วงเวลานี้นะคะ อารมณ์ของคุณค่อนข้างสวิงนะ บางครั้งรู้สึกว่าอยู่กับคนมากมายแล้วสนุก บางครั้งอยู่กับคนมากมายก็ยังเบื่ออยู่ ก็ยังเหมือนหงุดหงิดอยู่นะคะ พระมฤตยูค่ะ ไปไปมามา ไปเร็วมาเร็วนะคะ ในเรื่องของการงานค่ะ มีการเจรจาสื่อสารพูดคุยที่ดีนะคะ ได้งานได้เงินดีค่ะ ช่วงนี้ใครมีโปรเจกต์ทำอะไรให้รีบลงมือทำช่วงนี้เลยดีมากๆนะคะ มีโอกาสสำเร็จแน่นอนจากการเจรจาการใช้คำพูดของคุณค่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ได้รับการ support กับจากคนในครอบครัวค่ะ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ support ครอบครัวนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินจะสำเร็จแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะคะ อดทนค่ะ แล้วเงินจะเข้ามาแน่นอนนะคะ พลังงานภาพรวมความรักนะคะ ของคนที่มีคนคุยมีคู่ชัดเจนอยู่แล้วนะคะ ไอรินมองว่ามีความค่อนข้างตึงใส่กันนะ แต่ว่าบางครั้งการตึงตรงนี้ไม่ใช่ข้อไม่ดีเสมอไปนะคะ เพราะตึงกันเนี่ย เพราะใช้เหตุผลค่ะ เพราะใช้เหตุผลด้วยกันเนี่ย แน่นอนว่ามันไม่ได้หวานไม่ได้โรแมนติกนั่นเองนะคะ ก็มองว่าจะได้มาเคลียร์มาพูดคุยกันอย่างดีนะ ชาวราศีมีนนะคะ คุณเนี่ยมีความเป็นอิสระของคุณ มีความมั่นใจในความรักความสัมพันธ์นะ ไอรินมองว่าตัวคุณเนี่ยแสดงออกกับเขาในด้านดีค่ะ คุณเป็นห่วงเป็นใยเขา คุณรู้สึกดีกับเขานะคะ แต่ว่าความคิดของคุณเนี่ยมองเห็นถึงความอยากเอาชนะอยู่นะ ชาวราศีมีนอยากเอาชนะคนรักนะคะ แล้วก็มีความคิดว่าเขาควรที่จะเป็นแบบนี้แบบนี้ คุณค่อนข้างอยาก control เขาอยู่ลึกๆนะคะ จิตใต้สำนึกลึกๆของคุณก็เป็น The Chariot ค่ะ คือรู้สึกว่า เหมือนมีความค่อนข้างตึงเครียดนะคะ คุณอาจจะเดินทางไปหาคนคนรักของคุณนะ คุณอาจจะเหมือนรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องทำอะไรให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ จะมีการพูดคุยกัน คุณจะเป็นคนเริ่มนะคะว่าความรักความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อนะ เราควรคุยกันแบบนี้แบบนี้นะ คุณเป็นคนที่เริ่มที่จะ ใช้เหตุผลก่อนนะคะ คนรักของคุณเป็นยังไง เขาก็ดูเป็นคนที่ใช้เหตุผลกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ เขาจะไม่ได้ทำอะไรบุ่มบ่ามใจร้อนค่ะ เขาจะคิดวิเคราะห์อย่างดีว่าเขาจะทำยังไงต่อนะคะ ในหัวของเขาเนี่ย เขาเป็นคนที่มีความชัดเจนอยู่แล้วเนาะ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้คือเขารู้สึกว่ามัน เหนื่อยเหมือนกันนะที่จะต้องมาเคร่งเครียดแบบนี้ค่ะ คือเขาก็รู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ย เหมือนที่ผ่านมามันดูตึงจนเกินไปนะคะ คุณมองว่าคนรักของคุณเป็นยังไง เขามีความรู้สึกดีกับคุณแบบเต็มหัวใจเลยนะคะ คุณเห็นถึงความเป็นครอบครัวของเขาที่เขาเนี่ยพยายามใส่ใจคุณที่ผ่านมา เพราะ พอคุณกับเขาใช้เหตุผลร่วมกันนะคะ มันได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน มันได้เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ และสิ่งที่คุณรอคอยค่ะ จะเกิดขึ้นนะคะ เขามองว่าตัวคุณรู้ว่าคุณอยากให้ความรักความสัมพันธ์เป็นแบบไหนนะ มองว่าเขากับคุณเนี่ยพยายามที่จะทำให้ดีที่สุดนะคะ เนี่ยคุณพร้อมที่จะเคียงบ่าเคียงไหล่กับเขา คุณจะบอกเขาว่าอะไรก็ตามที่คนรักของคุณต้องการ คุณจะทำให้เขาสบายใจนะคะ ส่วนคนรักของคุณจะทำยังไงต่อไป มองว่าเขาจะค่อยๆปรับตัวเองค่ะ เขาจะทำให้ทุกอย่างมันดีมากขึ้นนะ แม้ว่าบางครั้งเขาอาจจะดูเหมือนคนที่ ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ แต่จริงๆเขาพยายามมากเลยนะคะ ให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะ มาดูแผ่นไพ่แนะนำกันบ้างค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้านะคะ อยากจะบอกชาวราศีมีนว่า ให้คุณพิจารณาใหม่ค่ะ แผนของคุณต้องคิดใหม่แล้วก็ปรับปรุงนะคะ ให้เวลากับเรื่องนี้ค่ะ คุณอาจจะต้องขอความคิดเห็นจากเพื่อน คนที่คุณไว้ใจนะคะ ปรึกษาเขาขอคำแนะนำจากเขา เวลาที่ดีกว่าจะมาถึงนะคะ ตอนนี้อย่าเพิ่งรีบร้อนนะ และองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ อยากจะบอกชาวราศีมีนว่า ตอนนี้ให้คุณจัดลำดับความสัมพันธ์ก่อนค่ะ อะไรที่สำคัญกับคุณมากที่สุดให้คุณเลือกทำสิ่งนั้นนะคะ ใช้เวลาอย่างรู้คุณค่า อะไรที่มันไม่ก่อประโยชน์ แล้วก็ไม่สำคัญแล้วทำให้คุณทุกข์ร้อนมากๆ ก็ปล่อยมันไปก่อนนะคะ และนี่คือพลังงานดีๆของชาวราศีมีนนะ อย่าลืมกดหัวใจกดคอมเมนต์กดติดตามช่อง Aileen Third Eye ให้ด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ไปที่บ้านเขียวนะ เจอกันใหม่โอกาสหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังทั้งการงานการเงินความรัก และก็มีสุขภาพที่ดี สวัสดีค่ะ